สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นี่บ่าวตาสิพามา ตัดฝรั่งนะครับเนาะ ฝรั่งกิมจูจากสวนของบ่าวตาเองนะครับ ทำแบบปลอดสารนะครับ เห็นไหมครับขนาดของมัน มันใหญ่หลีเลยครับ เบิ่งใหญ่จนล้นถุงสังเกตถุงถุงที่ห่อนะครับ กระดาษที่ห่อเบิ่งดูครับ เดี๋ยวบ่าวตาจะทำการตัดออกมาแล้วก็ เอาไป อัน ซับกินเบิ่งนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ สังเกตครับบ่าวตาสีมัดที่ห่อของบ่าวตาคือต้องมัดกิ่งไว้พร้อมนะครับ ป้องกันเวลาหน่วยมันใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับ มันก็สิได้รับน้ำหนักซอยกันนะ ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ การตัดกิ่ง ชับไปเลยโอเค นี่นะครับ โอ้ หน่วยใหญ่ขนาดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกิ่ง กิ่งตอนเนาะ ผมตอนไปอยู่ ครับท่านผู้ชม นี่ครับกิ่งตอนที่เอ็น ผมตอนไว้เนาะตอนนี้ก็กำลัง พาไปแล้วหนึ่งเดือนก็หากำลังออกแล้วเนาะ ครับ เริ่มออกแล้วครับอดใจรอนะครับสำหรับ ผู้ที่สั่งกินตอนจาก สวนของฝรั่งกิมจูลงห้วยเปื่อยก็ ให้อดใจรอจังหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ยอดสั่งจองก็ อยู่ที่ห้าร้อยกิ่งเนาะ แต่ เพิ่นก็สั่งมาเรื่อยแต่ว่าต้องเบรกออเดอร์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มาตาก็เฮ็ด ผมก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะ อาจจะมีเวลาตอนให้ ให้เพิ่นนะ ตอนนี้เอาอยู่ที่ห้าร้อยต้นห้าร้อยกิ่งซะก่อน เห็นปะครับ เริ่มเริ่มนะครับกิ่งตอน เริ่มออกหาละเดี๋ยวก็จะได้ช้ำลงถุงได้ละ นะครับส่วนม้ามันจะ เริ่มออกแล้วครับเห็นไหมครับเริ่มแตกขาวๆนะครับ นะครับตอนเดือนหนึงครับ ฝรั่งกิมจูแท้ครับจากสมุทรสาคร ผมก็ นำพันธุ์มาจาก คุณพี่เรวัตเกียร์ทาทรายเนาะ เกษตรกรผู้บุกเบิกการปลูกฝรั่งกิมจูในเมืองไทยเนาะ นี่ครับเริ่ม เริ่มนะครับ นะครับ ออกทุกกิ่งครับ ออกห้างนี่ ของเบ้าต้านี่สูตรเบ้าต้าสูตรตอนกิ่งนี่ครับเข้าไปเบิ่งในช่องเกษตรผสมผสานหนึ่งอะไรหนึ่งแสนเลยนะครับสูตรตอนกิ่ง นะครับ มันจะมีวิธี ตอนอยู่นะครับ การเลือกกิ่งตอนครับการแส่ตุ้มตอนนี่สินะครับ ตอนกิ่งก็ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ในก็ถ้าผู้ใดสนใจพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สอง เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด นะครับเนาะ เป็นเบอร์มือถือครับ นี่ผมก็ ที่มาสั่งน้ำหนักให้เบิ่งเนาะครับมามักไอ้ฝรั่งกิมจูที่ ผมตัดมาเมื่อกี้นี่ว่ามันสีน้ำหนักเท่าไหร่ครับเบื้องขีดครับ ขีดมันก็อยู่ที่เลขศูนย์เนาะ แต่ผมจะเอาฝรั่งที่สร้างลงไปวางยานี่ อัน ที่อึ๊บปึ๊บลุ้นกันครับโอ้โห หน่วยเดียวนี่ครับ โลหนึ่งพอดีครับสังเกตเลขขีดนะครับ สังเกตนะครับ บริตัวแต่ยังใดเลยนะครับเนาะ บองฝรั่งหน่วยใหญ่แท้นี่ ครับ